วันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 5 มิถุนายน พุทธศักราช 2559 ขึ้นหนึ่งค่ำเดือน 7 ปีวอก ก็เช้าเช้า เราก็ ทำบุญตักบาตรกันทุกเช้า หรือจะมาหูอื้อเปล่าเนี่ย ก็เป็นโอกาสนะที่เรา ยังสร้างบุญสร้างบารมี นะ เพราะว่าเวลาของ มนุษย์นะ ที่เราจะสร้าง บารมีเนี่ย มันมีเวลาจำกัด ถ้า มนุษย์ไม่เข้าใจแล้วก็จะ เพลิน เพลินก็เข้าใจว่า ตัวเราเนี่ย ยังมีเวลาอีกเยอะ ที่ยังเดิน เที่ยวสนุก อย่างเงี้ย ก็ถึงเวลาพอเราต้องการ สร้างบารมีเนี่ยสังขารมันไม่ไหว สังขารมันไม่ไหว เดี๋ยวเราต้องมาแก่ มาเจ็บ แล้วก็มาตาย แล้วชีวิตอย่างนี้ก็วุ่นวายนะ วุ่นวาย อยู่ตลอด ฉะนั้นเวลาของมนุษย์ ที่เราจะได้สร้างบารมีโดยเฉพาะ การได้ภาวนา รักษาศีล ให้ทาน แล้วก็ ปฏิบัติธรรมเนี่ย เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด เพราะถ้าเรา ช้าไปเนี่ยไอ้ความคุ้นเคย ที่เราใช้อยู่ทุกวันเนี่ย ก็ทำให้เรา ไปติด กับความเป็นมนุษย์มากไป โยมอย่าลืมนะว่า ทุกวันนี้ที่เราเกิดมาเนี่ย ที่ใช้คำว่าหลงหลงเนี่ย ก็คือ เราหลงความเป็นมนุษย์ อาตมาก็บอกว่ามนุษย์มีเวลา จำกัด จะหลงยังไงก็ตามใช้ได้สักระยะหนึ่ง แล้วก็มาแก่ เจ็บ ตาย การที่เราจะแก่เจ็บตายเนี่ย ในช่วงเวลานั้นเนี่ยถ้าจิตของเราไม่ เจริญกุศลนะ มันจะห่อเหี่ยว เหนื่อย แล้วก็มี พยาธิเนี่ย คอยเบียดเบียนนะ เดี๋ยวเป็นนั่นเดี๋ยวเป็นนี่ เป็นไปทุกเรื่องอ่ะ ชีวิตไม่ปกตินะ เวลาพอแก่เข้ามาแล้วมัน เขาเรียกเป็นโรคสังขารเสื่อม ไม่ว่าใครโยมจะรวยจะจนยังไงก็ตาม มันจะหมดแรงไปเรื่อยๆแล้วทีนี้โยมบอกฉันจะลุกขึ้นมานั่งปฏิบัติลุกก็โอยแล้ว ลุกก็โอย นั่งก็โอยเดินก็โอยเหมือนดอกไม้โรย มันก็หมดละ ก็จึงใช้คำว่าเวลามนุษย์เหลือน้อย ในช่วงที่เรายังแข็งแรง แต่เรากลับมาวุ่นวาย วุ่นวายหนอขัดข้องหนอ เพราะอะไรโยมรู้ไหม ก็เพราะว่าเรานั่นแหละมาหลงความเกิด และก็ต้องใช้ว่าหลงความตายด้วย ใครก็ตามพอมาหลงความเกิดคนนั้นก็คือหลงความตาย เพราะในระหว่างที่อยู่ในความเกิด ที่เดินไปสู่ ความตายนะ เราเมากัน เมาชีวิต เมาร่างกาย เมาการเป็นอยู่ เมาความเป็นมนุษย์ แต่ที่เราอยู่กัน ไม่ถึง100 ปีเนี่ย เราเมาพอเมามากๆเขาก็ หลงทาง เดินเซไปเซมานี่เมาแล้วนะ ไม่ใช่ว่าเมากายนะ แต่นี่มันหนักกว่าเมากายเมาใจ เซ ไม่ได้ท่าเลย ดูเหมือนว่าจะคุยกันเข้าใจนะ ดูเหมือนว่าพูดกันจะรู้เรื่องนะ แต่ไม่ใช่เมา เซ เซไปไหน ออกไปสู่นอกแห่งมรรคผล นั่นก็คือความหลง ทีนี้พอหลงเสร็จ อะไรอะไรก็ วุ่นวาย สังเกตไหม วุ่นวาย วุ่นวาย ไอ้นี่ก็อย่างนั้นไอ้นั่นก็อย่างนี้ มั่นหมายยึดติด แล้วก็หลงกับสิ่งเหล่านั้นมาก จนไม่มีเวลา ให้กับการบำเพ็ญ ปฏิบัติ เจริญศีลสมาธิปัญญา นี่จึงใช้คำว่าหลง เป็นคนขาดทุนนะ บางคนเข้าใจว่าวันนี้ฉันกำไรเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเป็นหลายๆล้านนะ อย่าไปเข้าใจว่า มันดีเลิศประเสริฐศรีแล้วนะ ถ้าเวลาของเราใกล้จะหมดแล้วเงินทองมันไม่ได้ช่วยให้เรา พ้นนรก และไม่ได้ทำให้เราได้ กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ ที่เราเกิดมา เพราะอำนาจมนุษย์เนี่ยต้องมีศีลรองรับ แต่นี่เราหลงศีลก็ไม่รักษา ธรรมก็ไม่เจริญปฏิบัติ บุญทานก็ไม่ได้สนใจ ทำไปงั้นๆแหละ ตามประเพณี มันอยากจะทำก็ทำ วันไม่อยากจะทำฉันก็ไม่ทำ ถ้าอย่างนี้ อาตมาว่า ไม่ดีละ เพราะอย่าลืมว่าวันวันหนึ่งจิตเราก็มีอกุศลไม่น้อยนะ อย่าเข้าข้างตัวเองมากไปนะ ใจหลายคนที่ตกนรกอยู่ยังไม่รู้ ยังเข้าข้าง ตัวเองว่านึกว่าข้าพเจ้า ใกล้จะเป็นเทพเซียนแล้วนะจะเป็นเซียนมากกว่า จะเป็นปลวกเป็นมอดมากกว่านะ หลง พอเราห่างบุญห่างกุศลห่างการปฏิบัติบำเพ็ญภาวนา จิตมันก็มีกำลังไปไหน มันก็ไปทางอกุศล ไปการทุศีล แล้วก็เมา ในจิตเมาในกายตลอดเมาในความคิด แล้วยังไงทีนี้ ก็มีแต่สนองกิเลสตัณหาเท่านั้นเองแล้วเข้าใจว่านั่นคือ ความสุข แต่มาบอกเลยว่าจบไม่สวยคนขี้เหล้า คนติดยาจบไม่สวย คนคดคนโกงจบไม่สวยคนฆ่าสัตว์ตัดชีวิตจบไม่สวย คนผิดศีลผิดธรรม จบไม่งาม ดูไปเรื่อยๆมันเป็นหนังยาว ฉากนี้ยังไม่ปรากฏดูไปเรื่อยๆ เพราะว่ากรรมมันซื่อสัตย์ อย่างนั้นเปาบุญจินไม่ได้เป็นเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์ ใช่ไหม ไม่งั้นกวนอูเทพแห่งสงครามก็ไม่ได้ชื่อว่าผู้รู้คุณ ผู้มีความกตัญญู งั้นคนเขาไม่นับถือกันนะ เขาไม่ได้นับถือคนนะแต่เขานับถือที่คุณธรรมในคน เห็นหรือเปล่า อยู่ก็อาจหาญตายก็ยิ่งใหญ่ คนก็ยกย่องกัน คุณธรรมเท่านั้นไม่ใช่เรื่องอื่นเลยถ้าลองขี้เหล้าเมายาเหมือน เจียวขุยเหรอ น้องร่วมสาบานเป็นไง มีใครเรียกว่าเป็นเทพบ้าง เมาจนถูกตัดคอลูกน้องไปตัดคอ เมาแล้วตีลูกน้องอยู่เรื่อย นั่น ก็เป็นพี่น้องกัน แต่ว่าคุณธรรมมันต่างกัน สมองความคิดจิตมันคนละแบบกัน ไม่เหมือนกัน เป็นนักรบเหมือนกันนะเก่งเหมือนกัน แต่จบไม่สวย จบไม่สวย เห็นไหมโยม ตายกับ รู้สึก จะเป็นใหญ่กว่าตอนมีชีวิตอยู่ด้วย เอาสิโยมดังนั้นโยมจะใช้ชีวิต แบบไหนหลังความตายบางคนนี่โอ้โห ศักดิ์สิทธิ์น่าดูเลย คนไหวมากกว่าตอนเป็นอีก บางคนนี้ตอนเป็นคนก็ด่า จนไม่มีที่จะเกิดเลยด่า ไม่มีที่จะยืนเลย หนีไปผูกคอตายก็มี เอาที่ บางคนอยู่ ก็มีความสุขตายก็มีสุคติ ก็แล้วแต่ บางคนอยู่ก็ทุกข์จริงๆตายก็ทุกขติอีก มันไม่ใช่โชคสองชั้นนะก็เรียกซวยสองต่อนั่นนะ ซวยซ้ำซวยซ้อนน่ะ อยู่ชีวิตเป็นก็ติดคุกตายก็ตกนรกเอาที่กรรมไม่หมดน่ะมันใช้ ร่างกายก็ใช้ไปโลก โลกมนุษย์พอตายไปก็ไปยมโลก ไปใช้ต่อมันยังไม่พอกับกรรม ใช่ และจะมาถามว่าทำชั่วทำบาป ผิดศีลผิดธรรมมันสนุกตรงไหน มันไม่มีอะไรสนุกเลย เรามันเพี้ยนไปเอง เรามันฮึกเหิมคึกคะนองแบบผิดๆอ่ะ กูไม่กลัวบาปกูไม่กลัวกรรมกูทำได้ทั้งนั้น พอ ปัญหาเกิดขึ้นเนี่ย มันแก้กันไม่ได้นะ ใครเก่งๆก็ตามเถอะ พอป่วยขึ้นไปแล้วก็ไม่มีใครเก่งกว่าหมอหมอสั่งให้นอนก็นอนบอกลุกก็ลุกบอกให้มาก็มา จะฉีดจะทิ่มจะแทงจะผ่าจะตัด ไม่หือสักคำ แถมต้องจ่ายเงินเขาอีกนักเลงไปเบ่งกับหมอที่ไปเนี่ยตายนะ เคยเห็นนักเลงเบ่งกับหมอไหมตายทุกรายนะมาบอกอย่านะ นักเลงตายกับหมอมาเยอะแล้วนะอย่า อวดดี เลือดไหลอาบแหมถูกเข็ม เจ็บเอาเมื่อกี้เจอมีดไม่กลัวเนี่ยเจอเข็มกลัว นักเลงกลัวเข็มไว้ไอ้นี่ ไม่กลัวปังตอไว้ หายซ่าแล้วเด็ก เมื่อกี้ของขึ้นไง มารมันหลอกเรา มันหลอก ทำให้เราเป็นซุปเปอร์แมนเมื่อกี้โถ่เอ้ย ซุปเปอร์แมนเลยเจอหน้าสามฟุบอยู่กับที่ซุปเปอร์แมน ใช่ไหม ไม่มี ชีวิตจริงไม่มีซุปเปอร์แมน มีแต่ยายแมนไม่มี ฉะนั้นอย่าอวดเก่ง ให้เก่ง และอย่าอวดดีให้เป็นคนดี อย่าอวดรวยให้เป็นคนมีสตางค์จริงๆจะได้มาทำบุญเยอะๆ อย่าอวดฉลาดรู้ให้มันจริง มันน่าอยู่ชีวิตถ้าไม่เข้าใจนะ ทำไมเรายิ่งอยู่ปัญหามันยิ่งเยอะมันแปลกนะ ถ้าคนมันมีปัญญามันต้องแก้ปัญหาใช่ไหม ไม่ได้สร้างปัญหาด้วยแล้วแก้คนอื่นได้อีกด้วยนะ มันเหมือนนายช่างอะ รถใครเสียมาหรืออะไรมาก็เขาก็ช่วยซ่อมได้ รู้วิธีรักษา รู้วิธีใช้รู้วิธีปฏิบัติ ความเป็นมนุษย์พวกเราอย่าละเลยคำว่ารู้วิธี ใช้ชีวิต รู้วิธีปฏิบัติ ในจิต ไม่อย่างนั้นมั่วตายชีวิต มั่วนะอาตมาไม่ได้พูดเล่นนะ ฟุ้ง หาทางไม่เจอเลยนี่ฟุ้งไปหมด ฉะนั้นพระพุทธองค์จึงตรัสสอนให้เรามีคำว่าสติ ไม่พอสติอย่างเดียวต้องมี สัมปชัญญะแล้วก็ต้องมีปัญญา ถ้าเราขาดอย่างใดอย่างหนึ่งเหมือนคนไม่รู้สึกตัวยังไงไม่รู้ หรือเป็นคนที่บอกไม่ฟังเตือนไม่ได้ แล้วก็ทำอะไรก็ เอาตนเป็นใหญ่ ผิด ก็ไม่ลดละ นั่นคือมานะอัตตาตัวตนที่พาตัวเองจมลงนะไม่ใช่ว่าจะเจริญขึ้นนะ จมลงไปทุกวันทุกวันทุกวันก็เพราะความคิดอย่างนี้ เพราะปากอย่างนี้พาจมนะ นึกว่าเจริญหรือ ถ้าเจริญนะยิ่งคบอยู่ไปอยู่มาเพื่อนไม่มีสักคนเลย จริงๆ สุดท้ายไม่รู้มีใครแล้ว เลี้ยงสุนัขดีกว่า มันไม่เถียงอ่ะว่าอะไรมันก็เชื่อ เลิกคนไม่คบแล้วเนาะเปลี่ยนภูมิดีกว่าคบกับสัตว์ จริงๆเยอะ ก็ดีเหมือนกัน ถ้ารู้ว่าตัวเองเป็นเช่นแบบนี้ อย่าไปคบกับใครเลย ยังไงยังไงแต่มาว่าสัตว์มันก็ไม่โกงเรานะ ใช่ไหม ยังไงมันก็ไม่ยืมเงินหรอกเชื่อเถอะ ไม่ต้องไปทวงหนี้มัน มันก็ดีนะ ใครบอกทำบุญคุณคนไม่ขึ้นก็ไม่ต้องทำกับคนนะ เลี้ยงไก่สักตัวก็ได้กินข้าวเปลือกทุกวันเนี่ย จบไหมดี เช้าเดี๋ยวก็ขัน แต่จริงๆมันไม่ใช่นะ ไม่ใช่ มันอยู่ที่ว่าเรามีสติมีสัมปชัญญะมีปัญญา มองคนเรามองไม่ออกเหรอนิสัยคนมันมีอยู่ในตัวคนอยู่แล้ว เราไม่มองเอง คนมันมีสันดานอยู่ในตัวของตัวเองมันติดมาเป็นกำพืชอยู่แล้ว บางคนโหดก็โหดไอ้นี่ ผิดใจนี่ฆ่าได้เลยไอ้นี่ ทำได้หมด ใช้โทสะเป็นใหญ่ บางคนไม่เอาศีลเลย สนองกิเลสตัณหาตัวเองความอยากความใคร่ทั้งหลาย ไปดูให้ดีแต่ละคนมันมีสไตล์ของแต่ละคน ไปดูเถอะแล้วเห็นเองแม้แต่ลูกของเราเรายังรู้เลยเลี้ยงมันมาไอ้นี่แย่งของเขาไม่ยอมให้ใครเลย ตัวเองต้องได้ก่อน ไม่เคยให้ใครเลย มียังไม่พอแย่งน้องแย่งพี่อีก มันเป็นนิสัยสันดานเลยล่ะ คำสอนธรรมดาแก้ไม่ได้ต้อง บวชปฏิบัติ บำเพ็ญธรรมนู่นแหละ คำพูดธรรมดาเนี่ยสอนมันเปลี่ยนไม่ได้จิตมันเป็นอนุสัย มันเป็นอนุสัย ไม่อย่างนั้นมันก็ไปนรกอีกเหมือนเดิมอะไร จริง อย่างจิตพวกเราโยมถ้าไม่ใช่ธรรมะของพระพุทธเจ้าโยมจะฟังหรือ พ่อแม่สอนเรามาตลอดเราก็ฟังหูขวาออกหูซ้ายฟังหูซ้ายออกหูขวาฟังไปฟังมาบอกบ่นมากแม่เบื่อรำคาญอ้าว เป็นได้อย่างนั้น ก็เรายังเป็นอยู่แบบเดิมมาท่านก็บ่นแบบเดิมนั่นแหละ ถ้าไม่ทำท่านจะมาบ่นหรือ ไอ้นี่มันตื่นเช้าทุกวันแม่บอกมึงนอนตื่นสายทุกวัน กูขี้เกียจบ่นเมื่อนะนี่ตื่นแต่ตี 4นู่นนะแม่จะบ่นว่ามึงตื่นสายไหม ไม่หรอกโน่ 8 โมง 7:30มันยังไม่ตื่นมึงนอนตื่นสายแม่อย่าบ่นได้ไหม นี่มันยังเช้าอยู่ก็ 7:30 8 โมงเอง ก็เถียงแม่นะ มันยังเช้ากว่ามันอยู่นะ 7:30 8 โมง คนปฏิบัติตี 3ตื่นแล้วล้างหน้าล้างตาตี 3:30สวดมนต์แล้ว อันนี้ 7:30ยังเกาก้นอยู่เลยอ่ะ ฉะนั้นอะไรก็ตามที่ เขาเตือนเราบ่อยๆ ทำไมเราไม่เปลี่ยนนะ เราไม่เปลี่ยนแสดงว่าเราไม่ได้รับ การอบรมหรือการสั่งสอนเลย และเอาตัวเองมาเป็นใหญ่มันไม่ใช่ เขาบอกว่ามึงอะขี้เกียจ หลังยาว แม่อย่าบ่นได้ไหมพ่อบ่นทำไม เดี๋ยวทำเองอะไม่ต้องบ่นหรอก เป็นใช่อย่างนี้ แล้วทำไมไม่ทำล่ะ ทำไมไม่ทำ รอให้คนอื่นมาทำหรือ เขาก็ว่าถูกแล้วเป็นคนขี้เกียจ หรือขยันถ้าขยันทำไมไม่ทำให้มันจบไปเสีย พูดอยู่2 ครั้ง3 ครั้ง ใช่ไหม ไอ้นี่มันขยันอยู่อย่างเดียวแต่งหน้า มันจะแต่งไว้ไหนวะเนี่ยนั่งแต่งหน้าอย่างนั้นแต่งตัวแต่งหน้า จะไปประกวดนางสาวจักรวาลหรือไง อะไรที่เขาเตือนบ่อยๆซ้ำๆย้ำๆนั่นคือสันดานที่เรายังไม่เปลี่ยนเลยอะ บางคนเขาเตือนมึงอะพูดอะไรระวังปากหน่อยทำไม ฉันพอใจฉันมีปากฉันก็พูดของฉันเดี๋ยวมันก็ปากไม่มีดอก เนี่ย บางคนตายเพราะปากนะชอบท้าทาย ชอบ วันหนึ่งมันตายจริงนะอย่าไปท้าทายชีวิต อารมณ์อร่วยอยู่ค่อยถ้อยทีถ้อยอาศัยพูดกันดีๆขอโทษขออภัยกัน ชอบท้าทายบางคนสังเกตไหมโยมปากโยมนะบางคนโอ้โห มันกับไม่มีหูรูด ขอให้ได้พูดเถอะ รู้สึกมันสบายใจยังไงไม่รู้ แต่คนอื่นเขาว่า พูดไปจนคนก็เบื่อหมดแล้ว นั่นเป็นนิสัยคน นิสัยคน บางคนก็ใช้แต่ อารมณ์ แต่นี่เป็นอารมณ์ไม่ใช่ดุดันนะแต่เป็นอารมณ์แบบกดดัน น้อยใจ ประชดประชัน กูไม่ทำ กูไม่ไป อยู่แบบมึนๆไปงั้นนะ โอ้ยไม่รักเจริญไอ้นี่ บางคนก็น้อยใจ อะไรชีวิตมานั่งลีลาเยอะจังเลยอ่ะ เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าชีวิตมีอะไรทำรีบทำอย่ามาลีลาเยอะ จริงๆนะวันหนึ่งมันไม่พอกับอาตมาที่จะให้ทำงานนะมันมืดก่อนนะ ใจอาตมานี่ยังต้องทำอีกนะ บางทีฟ้าก็สางช้าแล้วเกินงานยังค้างอยู่รีบๆทำให้มันจบๆ ไม่เคยช้าแม้แต่วันเดียวจะบอก มันเป็นนิสัยนะ มันเป็นนิสัย เพราะเราต้องแข่งกับเวลานะชีวิตเรา โยมจะมาดูความสำเร็จชีวิตตอน90หรือไง มันจะถึงไหมนะ มาดูความสำเร็จตอน80เนี่ยนะ ตามันจะเห็นไหม เอานี่แหละ50ต้นๆนี่แหละให้มันเห็นกันให้มันจบลง ใช่ไหม ไม่รู้ว่าใครมานั่งสร้างโบสถ์ทีละ10 ปี15 ปีให้ขี้ตะไคร่น้ำขึ้นมาขอลาก่อนแล้ว เจ้าว่าตายไป3 รุ่นในโบสถ์หลังเดียวนะ